สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บุกสนามหนองบัวระเว เขตติดต่อเพชรบูรณ์ พบกับปู่ยูรโคราช มาสนามเยือนหนองบัวระเว คุณนายนาง เปิดปฐมฤกษ์แล้ว มา มา มาหันหน้านะ คุณนาย คุณนาย มา มา ถิ่นหนองบัวระเวครับ
เก่งบ่เก่งค่ะพี่น้อง ข้ามถิ่นเด้อค่ะนี่
มื้อแลงนอน
โคราชมาเหยียบหนองบัวระเวค่ะ มาเอาเห็ดนำเพิ่น
มื้อแลงนอนต่อ
มื้อแลงนอน
<laughs> ไปลุย ละโงกเหลือง ละโงกเหลือง ดอกจิกดอกจีฮะ สี่ห้าดอก เตะหัวแต่ดอกน้อยเหรอ ละโงกเหลืองครับ ละโงกเหลือง สอง สาม สี่ ห้า ละโงก ละโงกเหลือง ห้าดอก ละโงกเหลือง โอ้ เกือบสิมีดห่างเลย นี่คือคาดว่าไข่ละโงกเลย แม่นบ่ คือเป็นสิ ไข่น้อย โอ้ ไข่น้อย ละโงกเหลืองครับ ละโงกเหลือง หนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่ สี่ไข่ ห้าไข่ครับ ละโงกเหลือง สีเหลือง มันเหลืองส้มเนาะ มันเหลืองส้ม โงกเหลือง โงกส้ม โงกส้ม ละโงกหนองบัวระเวพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โงกขาว ละโงกขาว ขาวสวย ขาวงาม หนึ่ง สอง สาม นี่คือแม่มันนี่ แม่มัน แม่มัน อึ๊บ วางยังไงทีนี้ เก็บลูกมันมา เก็บลูกมันมา ใบตองรองก็ไม่มี จัดแถว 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 โงก ละโงกส้มนี่ไข่น้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ไข่น้อยคัก โงกส้มนี่ ละโงกส้มหนองบัวระเว เห็นอยู่หม่องนี้อีก เอ้า มึงดู ซอกหิน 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 สองไข่ วู้ สาม สี่ไข่ โอ้ โอ้ คือเป็นแถวขึ้นไป โอ้ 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 บ่แม่น นี่เด้อพี่น้องเอ้ย คือพ้อเป็นสีคือๆ นี่ โอ้ ละโงกเหลือง เหลียวไปนี่ โอ้ ละโงกขาว โอ้ มือนี่แหละจิ้ม ใช้มือให้เป็นประโยชน์ โอ้ ขาวบาน บานก็เอาก่อน หมู่หนึ่งบาน นี่ ซุมนี่บานนี่ อึบ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนสิ
เอาเลย พ่อยุนเก็บเลย เก็บเลยค่ะ
พ่อใหญ่ป่องถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
พ่อยุนเก็บเลย เดี๋ยวหนู บ่เป็นหยัง
พวกนี้มันดอกน้อยเนาะ
มาเอาน้ำแล้วเดี๋ยวไปสิพ่ออีกเนาะ พ่อบอกว่าพ่อเฮ็ดคักหลาย
ผมปีนท้องเทื่อนึงอะเด้ ใครแน่เห็ดบ่สะ เออ มันคือฟ้าบานแท้นี่แหม โอ้ย บานเถอะวะ คัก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  โอ้ เป็นแถวอยู่แต่บาน แดง โอ้ บ่เหลือ <laughs> แต่บานเอาบ่ได้ก็มี
อ้าว
เอา ลุย
เฮ็ดหยังล่ะพ่อ
เออ งอก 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 งอก
งอกหยังล่ะเบิ่งเด้อ
นับบ่ทันเลย นับบ่ทันเลย
อ้าว
นับบ่ทัน นับบ่ทัน
เออ อย่างนี้
คุณนายหนิงเอ้ย
เออ
เต็มกระตากันเด้อ จังสิเอิ้นเด้อ
โพด โพด โพด
โพด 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 อ่ะ กลุ่มนี้ด้วยนี่
หกเจ็ดดอกนี่ละ
เออ
เอา
พูดอะ
เพิ่นได้ซักอาวุธ เพิ่นได้ซักอาวุธ
ซักอาวุธ ซักอาวุธ เออ เออ เออ
เอาซักเข้า
อย่าจื้อ
หมดปีตัวจังได้เก็บอ่ะ เบิ่งหางเอ้ย กูก็เหยียบ ขอไป
เออ เออ
เออ เออ
อาญะ อาญะ
อาญาเสียน
อาญาเสียน เอา ใส่กระตาเลย พูดอะ มือกล้องก็ได้แล้วบัดนี้ โอ้
มือกล้องก็ได้ มือกล้องเหยียบดอกจังได้เหรอ อ่อนเอเล่ เอา เอาไม้ ไม้ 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 โอเค
ลา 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 ไป โอ้ อายะสิน
สู้ตายเห็นบ่
สู้ตาย ฝูงนี่
สู้ตาย
เต็มกระทะอายะ
เอาพ่อยุเข้าไปเก็บเอาฟ้าพุ่น
เออ เบิ่งด้วย กลุ่มนั้นเอา เบิ่งกลุ่มนั้นด้วยนี่
นี่ นี่
เออ
โอ้
เจ้าจังได้
เก็บเอาเนี่ย
มันอยู่กองอายะ
คุณน่ะ อันนั้นเหลือแต่ขา ใส่ ขาหมู่ หมู่นั่น หมู่นั่นนะ เหลือแต่ขา โอ้ เก็บมาทางนั้นเนี่ย
แต่ละต้นเถอะวะ
เหลือต้นเจ้าของเนาะ
โอ้
เอาเนี่ยน่ะพ่อยุน เอาหมู่นั่นเนี่ย เอาเลยพ่อยุน
ตอนเป็นไข่ๆก็บ่พอกันเนาะเฮานี่
เอาจ่งไว้ อันนี้ขึ้นนี่ก็จ่งไว้เป็นเสียซะ
บาดคักบาดแน่ เออ
คักบาดแน่ เมื่อไหร่ที่เฒ่าแล้วค่อยมาพ้อกัน
เออ ก็เป็นสีนี่ หมู่หนึ่งบาน นี่ ซุมนี่บานนี่ อึบ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนสิ
เอาเลย พ่อยุนเก็บเลย เก็บเลยค่ะ
พ่อใหญ่ป่องถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
พ่อยุนเก็บเลย เดี๋ยว
พวกนี้มันดอกน้อยเนาะ
มาเอาน้ำแล้วเดี๋ยวไปพ่ออีกเนาะ พ่อบอกว่าพ่อเฮ็ดคักหลาย
ผมปีนท้องเทื่อนึงอะเด้ ใครแน่เห็ดบ่สะ เออ มันคือฟ้าบานแท้นี่แหม โอ้ย บานเถอะวะ คัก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  โอ้ย เป็นแถวอยู่แต่บาน แดง โอ้ บ่เหลือ <laughs> แต่บานเอาบ่ได้ก็มี ใส่คุณนายนางยกมือดู ผัวได้เป่าหัวให้บ่ บ่เผ็ด <laughs> ผัวบ่ว่ายังเป่าให้เมียอยู่
อันดอกใหญ่ๆ บานๆ ตอนแรกว่าสิบ่เอา เห็นแล้วก็เลยเอาซะ
เฮ้ย
เสียนคักๆ เลยเนี่ย
เสียน เสียน โอ้ วางสากหลากอย่างงามเลย อันนี้ก็งามนี่ โอ้
อันนี้เพิ่นได้ฟ้อนใส่เนี่ยเสีย
อันนี้คุณนายหนิงยิงบ่เอาเห็ดเหลือง
แม่นเพิ่นเลือก
เอา มันบ่พอ
อันนี้อย่าทายได้อ อยากอาย
เอ้ย ตาย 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 ตาย
ของเลยแม่มัน
ของผมมันมีแต่หน่วยน้อย
ไอ้เทียนจะเอา
ๆ มา ผมลดน้ำหนักซอย
เอาน้ำมันบ่
โอ้ กระป๋องเลยสิ
เขาเนี่ย
เอาบ่
เออ พอย่างมาแล้ว โอ้ เนี่ยข้อมูลเนี่ยเห็นบ่นี่
เออ เคลียร์ เคลียร์
อย่า
เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
อย่า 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 เคลียร์ขายไม่เสถียร เอ้า
มีแต่เห็ดไข่เด้อ มันหงายขามันขึ้นซื่อๆ ตรงนี้เนี่ย
เบิ่งดู หัวให้คาถาหน้าตาเศร้าหมองบ่
บ่ บ่มองเลย บ่มองเลย สนางขอเห็ด
เพิ่นเซาเมื่อยแล้วเพิ่นน่ะ
ได้นั่ง
เออ
พี่ก็ อย่าว่าเรื่องนี้ มันสิหัก มันแห้งไปเบิด
แม่นบ่จบไปทุย
มันแห้ง